ทีมเวิร์กกันได้
หัวใจสำคัญของงานบริการมันคืออะไร
หัวใจสำคัญ พี่ว่ามันจะต้องมันหลายอย่างนะแต่ว่าถ้าพี่ว่าคือต้องรักในงานก่อนอันดับแรกต้องรักกับมันก่อน
อืม
ถ้าเรารักกับมันเราจะอดทนกับมันได้
พี่มาลีโหพูดอะโคตรโคตรชอบพูดออกว่าอะไรนะรักมันชอบมันแล้วก็ทำกับมันมีความสุขคนอย่างเงี้ยพูดกันง่ายไปหรือเปล่าผมไม่เห็นว่า
มัน
คือถ้ามาบอกคนทั่วไปอ่ะเอาตอนนี้ผมเบื่อมากเลยเบื่อชีวิตมาก
มันต้องใช้หัวใจค่ะ
มันใช้อีนี่เนี่ยมันมันหน้าตามันเป็นยังไงมันต้องคิดยังไง
มันฟัง เราก็เข้ามาเรียนรู้เราฟังหัวใจตัวเองก่อนเราเราชอบอะไรเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองก่อน
อืม ครับ
ถ้าเราซื่อสัตย์กับใจเราเองเราจะทำมันได้แบบมีความสุขทุกวันก็อย่างที่พี่บอกว่า every day is my holiday อ่ะ
อืมทุกวันคือวันหยุด
พี่ ใช่เพราะว่าพี่ชอบกับงานบริการแล้วงานเราให้คุณค่าให้ให้ให้คุณประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์
แล้วก็ได้อาชีพมีรายได้ด้วยเนาะ
เออใช่แล้วแล้วเราก็ได้ร่างกายแข็งแรงกลับมาก่อนหน้านี้พี่เป็นภูมิแพ้เป็นเป็นหอบหืดอยู่ในอุตสาหกรรมโรงงานมันก็มีฝุ่นใช่ไหม
อืม ครับ อืม
นั่นแหละแล้วพอเราเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนเข็มทิศชีวิตอ่ะ
อ่าฮะ
ออกจากงานอุตสาหกรรมโรงงานอ่ะเราไปเรียนนวดพอเราเรียนนวดอ่ะวิชามันก็มีครูเนาะ
อ่าฮะ อืม
ก่อนเราจะเรียนเราต้องไหว้ครู
เออ
พ่อปู่ชีวโกมารทัตอะนะเราต้องไหว้ครูพอเราเราเปลี่ยนเบนเข็มชีวิตไปเรียนนวดอ่ะศาสตร์งานนวดอ่ะมันเราได้ใช้พลังมันก็มันก็คล้ายๆเราออกกำลังกายอ่ะ
ครับ อืม เออแล้วยังไงต่อแล้วมันมีมัน
ภูมิแพ้ที่เราเป็นเราหายเลย ภูมิแพ้หรือว่าโรคหอบหืดที่เราเป็นเราหายเลยค่ะ
ทำไมชีวิตแม่หมอนี่ทำไมมัน ง่ายเกิน
<laughs>
ง่ายเกินไป
มันก็ไม่ง่ายนะคะเพียงแต่ว่าเราแค่มองในมุมบวกมองอะไรก็ตามมองทัศนคติให้มันบวกเข้าไว้อะ ทุกๆอย่างมัน การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นตลอดเวลาแต่เราแค่มองมุมบวก
พี่มาลี
ค่ะ
ขอโทษอายุเท่าไหร่
ตอนนี้อายุสี่สิบสี่ปีนี้จะสี่สิบห้าแล้วค่ะ
ทำไมโหลดโหลดความเป็นสี่สิบมาเหลือสามสิบห้าทำยังไง
ไม่เครียดใช่ไหมเป็นเพราะ energy พลังงานดีค่ะ
เออเออเออ
เราก็ต้อง <laughs> เป็นคนพลังงานดีไงเป็นคนแบบแล้วเช้ามาเราต้องไปสวดมนต์นั่งสมาธิบ้างเพราะว่าถ้าเราให้เวลากับตัวเองอะออกซิเจนที่มันเข้าไปในร่างกายมันจะทำให้เราแบบ
เออ อืม
มี energy ที่ดี
เธอไม่ธรรมดามากเลยนะเธอพูดจาพลังงานเธอพูดจาออกซิเจน ไปเอามาจากไหนอะครับ
มันเป็นศาสตร์การใช้ชีวิตที่เราต้องชีวิตคือการเรียนรู้ไงคะ life is learn ชีวิตคือการเรียนรู้
นี่เธอเป็น coaching หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ มันมันเป็นจิตไม่กล้าเป็น coaching ไงเพราะว่าเดี๋ยวพูดไม่ถูก แต่ว่าอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยได้แต่จะให้ไปเป็นโค้ชออกกล้องไม่เคยไม่กล้าด้วย
เออ ไม่เอาแล้ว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 ไปเอากระบวนการอย่างนี้มายังไงอะไอการ Life is Learn Life เอ่อ is Holiday
อาจจะเป็นเพราะเรา
เมื่อกี้ทุกวันคือวันหยุด
เราเป็นคนที่ชอบศึกษาไงก็บอกแล้วว่าชีวิตคือการเรียนรู้เราชอบศึกษาและการ
จากตูเจิ้นหนังสือ
ทุกอย่าง everything allow ไม่ว่าจะเป็นจากเนี้ยลูกค้ามาหาเราก็ลูกค้าก็เป็นครูให้กับเรา
อืม ครับ
แม้กระทั่งนายใหญ่ก็ยังเป็นโคชชิ่งที่ดีให้กับเรา
เออ
เจ้าของคือเจ้านายดีมีเจ้านายค้วามโชคดีคือมีเจ้านายดีฮะ
โอ เออ
มันก็เลยแบบพลังมันก็เลย
เออ
มุมมองของการใช้ชีวิตได้เพราะเจ้านายเป็นสายบู๊สายนักสู้เหมือนกัน
เออ ยังไง how how เล่ามาแบบ
โอ้ย
นักบู๊ ยังไง
เจ้านายเขาก็ไม่เคยล้มเลิกนะเจ้านายของพี่อะพี่เคารพเขา
นี่แม่หมอมองที่กล้องไม่ต้องมองผมยังไงอะล้มเลิกไงคือหมายถึงว่าบู๊ยังไงตอนโควิดดิพูดอย่างนี้ใช่ไหม
คือ เขาเขา เขา ใช่เราโดนด้วยกันทั้งหมดบ้านนะแต่เราก็ไม่เคยท้อ
อ่า เออ คำว่าโดนโดนยังไงเป็นโควิดเหรอ
ไม่ใช่เราโดนลุงตุ้ยไอ้โดนลุงตู่ <laughs> ลุงตู่ไม่ให้นวด
เออ เออ
ไม่ให้คนมานั่งกินข้าว
โอ
สถาน้การณ์ใช
เศรษฐกิจเศรษฐกิจเออ่เออ
อ่าแต่ว่าถ้าผลลำดับโดยยาวแล้วก่อนหน้านี้เจ้านายพี่เขาผ่านวิกฤตต้มยำกุ้งมาก่อน ของเขาเดินสายธุรกิจมานานก่อนพี่เขาเจอความแบบ
อืม
ล้มลุกคลุกคลานมาก่อนเราอันนี้เราแค่เราเป็นริ้วล้อเขา
เออ
<laughs> เราเป็นริ้วล้อราชสีห์
เออ ครับ
เราก็เรียนรู้จากเขา
อืม
คือเขาก็ไม่เคยล้มเลิกใช่ไหมถึงเขาจะโดนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น
อืม ทุนเขาหนาหรือเปล่า
มันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วกำลังใจสำคัญนะต่อให้ทุนหนักแต่ถ้ากำลังใจมัน
มาจากไหนกำลังใจอ่ะ
มาจากจิตวิญญาณไงมันมาจากจิตวิญญาณน่ะ
ของเจ้านายเองอะเหรอ
ใช่ของแต่ละคนด้วย
มันดูยังไงว่าตอนนี้อ่ะแม่หมอผมจิตวิญญาณเป็นยังไงเอา
อ่ะของของคุณน่ะเหรอคะ <laughs> ไม่ใช่หมอดู
เออ อ้าวอ้าวก็ไหนบอกว่าสัมผัสได้มันดูยังไงเออจะได้รู้เออมันควรจะเพิ่มหรือมันควรจะลดหรือว่ามันควรจะทำอะไรต่อมันจะได้รู้คนอื่นเขาจะได้รู้ด้วยว่าเออเวลาพูดถึงจิตวิญญาณจิตวิญญาณ
พี่มะลิ มันก็ต้องมาเรียนรู้ภายในเนี่ยแหละค่ะ
ยังไงฮาว
เรียนรู้ภายในคือเราต้องหาเวลาให้กับตัวเราเองไปอยู่แบบอยู่ในที่ที่แบบเราอยู่คนเดียวแล้วเราจะเรียนรู้จิตวิญญาณภายในเราได้ไปสวดมนต์นั่งสมาธิไปออกไปอยู่กับธรรมชาติแม่น้ำสายลมท้องฟ้าแสงแดดอะไรเงี้ยแล้วแล้วพยายามแบบเดินคนเดียวอะอยู่คนเดียวก่อนพอเราอยู่คนเดียวได้มันจะเริ่มมีพลังเราจะเริ่มเรียนรู้ภายในว่าเราชอบอะไรเรารักอะไร
แม่หมอพิมพ์ไม่ใช่ทั่วไปแล้วนะ
คะ ไม่รู้
จะพูดเล่นนะแล้วครูบาอาจารย์ต้องมีไหม
เอ้าทุกคนก็เป็นศิษย์มีครูเนี่ยแต่จริงๆแล้วพวกเราครูคนเดียวกันนะ
ยังไง
เรามีพระพุทธเจ้าไง
อ
ใช่ไหมื
ม
พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้แล้วท่านเอาธรรมะมาสอนเราเราแค่เดินตามทางท่านน่ะแม้กระทั่งหลักการทำงานอย่างที่เขาบอกให้ใช้อิทธิบาทสี่นำทาง
อืม ครับ
ถ้าเรามีอิทธิบาทสี่นำทางเราชอบอะไรรักอะไรแล้วใช้อิทธิบาทสี่อ่ะเดี๋ยววันหนึ่งเรา จะโอเค
มันพูดถึงเรื่องอะไรบ้างข้อหนึ่งอิทธิบาท
ฉันทะไง
เช่นฉันทะคือ
ฉันทะ ฉันทะคือความพอใจใช่ไหมความรักในสิ่งที่เราทำพอใจในสิ่งที่เราทำ
อืม อืม
วิริยะคือความพยายามมันต้องมีใช่ไหมล่ะฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา
หาที่ชอบหาที่ชอบแล้วก็เพียรพยายามทำเออสาม
อ่า ใช่ใช่ใช่ แล้วก็มีการแบบใฝ่รู้ฝึกฝนไปอย่างเงี้ยในขบวนการงั้นน่ะ
หาความรู้เพิ่มเติมเติมสิ่งที่ทำนั่นแหละ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ข้อสี่
วิมังสาเอาพี่ก็จำไม่ได้แล้วคำแปลอะแต่ก็คือประมาณนี้คือ
ไม่เป็นไร วิมังสานี่คือกินอาหารดีๆป่ะไม่เกี่ยว
ถ้าเรา ไม่ ไม่รู้
พูดเล่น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 
รู้แต่ว่าเราคือใช้หัวใจอะแล้วก็สมองกับหัวใจมันไปด้วยกัน
อืม แสดงว่าทุกวันนี้ถ้าพูดถึงก็คือว่าพี่แม่หมอเนี่ยมีความสุขมากเนาะ
ใช่ค่ะพี่มารีมีความสุขกับการทำงานมากทุกวันของการทำงานของพี่มารีคือสวรรค์นะมันคือสวรรค์ของการทำงานสำหรับพี่นะ
โอ้พี่มารีโชคดีมากที่เจอสิ่งที่เป็นตัวเองแล้วคือมันไม่ใช่งานแล้ว มันคือชีวิตของตัวเราเองมันเป็นเรื่องที่เรา
คือ
มี
ต้องขอบพี่ว่าต้องขอบคุณเจ้านายอะที่ให้
ลุงตุ้ยอีกแล้วเหรอเฮ้ยทำไมลุงตุ้ยถึงได้แบบ
ใช่ต้องขอบคุณ เขาให้โอกาส
เออลุงตุ้ยอ่ะ
คือ เบาๆเบา
ทำไมลุงตุ้ยถึงมีบทบาทกับ
ๆอิทธิพลก็เรียก
เออ
ผู้มีอิทธิพล
เออ
คือจริงๆแล้วชีวิตพี่พี่เลือกได้นะพี่ทำงานนวดอะพี่จะไปนวดที่ไหนก็ได้
เออ
พี่จะไปนวดเมืองนอกไปไหนไปไหนได้หมดแต่ว่า
ครับ
เคารพเขาอะคือมันเป็นความเคารพใช่ไหมนี่
โอ้ยผมอยากมาทำด้วยจังเลยอ่ะ
มันพี่จะพี่พี่จะทำงานให้กับคนที่พี่เคารพซึ่งก็คือพี่บอกเลยว่าลุงตุ้ยอะครองใจพี่มาลี
เออ
<laughs> คือทำให้เราแบบ เป็นทีมเวิร์กอะเออนั่นแหละนั่นแหละ
อืม
เพราะจริง
ถ้า พูดถึงที่จับต้องได้จากลุงตุ้ยข้อแรกข้อเดียวที่จะกรีดมาให้เหลือสุดท้ายที่สุดก็คือเนี่ยคือลุงตุ้ย
ลุงตุ้ยไม่เคย ไม่เคยล้มเลิกอ่ะ
อืม
แล้วก็ คือสิ่งที่เขาทำไว้อ่ะเขาได้เลี้ยงทุกคนคืองานธุรกิจสร้างงานสร้างคุณค่าสร้างอาชีพทุกคนได้รายได้ส่วนหนึ่งก็ไปเลี้ยงครอบครัว
อืม ครับ
เวลาที่พี่มารีมีเงินไปให้แม่ส่งให้แม่ที่อ่างทองใช่ไหมก็
อืม อืม
ก็ขอบคุณ
อืม
ใช่ไหมคือพลังของการขอบคุณนั่นแหละ
อื
อืม
ม
เรามีเงินไปเลี้ยงแม่เราเงี้ย
ครับ
มีเงินมาแบบ
ไม่เป็นไรต้องร้องต้องร้องต้องดราม่า
เขาเรียกซาบซึ้ง
มันต้องดราม่ามันต้องดราม่าเออมันต้องซาบซึ้งหน่อยเออ
ไม่ใช่คือแบบ ทำให้เราให้โอกาสเราได้ได้ทำคุณงามความดีได้สร้างประโยชน์อย่างเงี้ย
อืม
กับลูกค้าที่เข้ามาหาเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่าเออเรามีคุณค่าอะไรเงี้ย
อืม อืม ก็สามารถเจอกับสุดท้ายกับพี่มาลีแม่หมอมาลีได้ที่
อยุธยารีทรีตค่ะ
อืม
ตอนก่อนอยู่โทนี่เพส
เฮ้ยมองจอเออบอกคุณคนให้เขามาที่เขาจะมากันน่ะ
อ๋อค่ะถ้าที่นี่มีนวดไทยในคาเฟ่ทรงไทยนะคะ
อืม
ไหล่ตึงหลังตึงก็มาเจอกับพี่มารีได้ที่ริมบึงอยุธยารีทรีตถ้าบางคนไม่ชอบนวดมาเสพธรรมชาติได้นะคะให้ธรรมชาติบำบัดที่นี่นะคะ
อืม อืม
แล้วก็มีห้องพักไทยๆนะคะมีอาหารราคาไม่แพงนะคะราคากระชับมิตรไม่ไม่ได้รวม
อืม
service charge ที่นี่ไม่คิด service charge นะคะ
อืม
มา
บริการด้วยหัวใจเลยอืม
ใช่ค่ะก็คือแบบพี่มารีร่วมเขาเรียกอะไรนโยบายชอบ ชอบอุดมการณ์ของเจ้านายของบ้าน
อืมเจ้านายแล้วเจ้านายนะ
เพราะว่าเขาให้บริการแบบราคากระชับมิตรถ้าเป็นบางที่หรูๆเราจะเห็นว่าราคาเขาบวกเพราะเขารวม
อืม อืม
service charge ใช่ไหมที่นี่อาหารคือมาตรฐานค่ะ
อื ม ครับครับ
ไม่ไม่มี service charge แล้วก็ดูแลดีนะคะบรรยากาศได้
ครับ
ค่ะ
และก็ที่นี่เอ่อ เห็นว่าให้เช่าสถานที่ถ่ายละครด้วย
อ่ะใช่ค่ะหลายเรื่องแล้วค่ะมาถ่ายข้างบนแล้วก็สถานที่งานแต่งด้วยค่ะ
เออเออ
ค่ะ
งานแต่งละครมีสัมมนาไหม
ค่ะ มีค่ะประชุมสัมมนาห้องพักที่เป็นพร้อมอาหารไทยอาหารอิตาลีส้มตำ
สัมมนา อืม อืม
อาหารที่รสชาติดีมากเลยค่ะ
มีกิจกรรมให้เล่นไหม
กิจกรรมที่นี่ก็จะเป็นแบบ ส่วนมากเขาจะแนะนำลงเรือไปทัวร์รอบเกาะเมือง boat trip อะค่ะ
อื
ค่ะ
ม
boat trip แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำบริการแขกห้องพักที่นี่อะไรเงี้ยค่ะ
อื ม
ค่ะ
ก็ง่ายๆกดที่ Google ก็รู้แล้วล่ะผมว่าเนาะ
ใช่ค่ะเค้กกาแฟมีพร้อมคือเข้ามาในนี้ปุ๊บพร้อมเลย
อืม
มีพร้อมให้บริการ
จะมาพักผ่อนวันหนึ่งสองวันสามวันจะหนีกรุงเทพมามันใกล้ที่สุดแล้วตรงนี้แหละ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
คือมองมาข้างนอกไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ มานี่มันเหมือนเมืองอีกเมือง
อ้าวเขาเรียกช้างเผือกในป่าไงคะ
และนี่แหละครับก็คือแม่หมอมาลีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาลี ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ